Принесите, пожалуйста, меню. ขอเมนูหน่อยค่ะ Что вы порекомендуете? คุณแนะนำอะไรคะ Я буду это. ฉันเอาอันนี้ค่ะ Можно без острого? ไม่เผ็ดค่ะ Счет, пожалуйста. เก็บเงินค่ะ บทสนทนาสั้นๆ Здравствуйте. Принести вам меню? สวัสดีค่ะ เมนูไหมคะ Принесите, пожалуйста, меню. ขอเมนูหน่อยค่ะ Что вы порекомендуете? คุณแนะนำอะไรคะ Я рекомендую том ямกุ้ง ฉันแนะนำต้มยำกุ้งค่ะ Хорошо, я буду это. Можно без острого? โอเคค่ะ ฉันเอาอันนี้ ไม่เผ็ดค่ะ Конечно. ได้เลยค่ะ Счет, пожалуйста. เก็บเงินด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วมาฝึก